ตอนนี้ทุกอย่างมันจบละ
อืม อืม
มหากาพย์ดีลของนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลอเล็กซานเดอร์อิซักอ่ะมัน complete ไปหมดละไปเปิดตัวสวมเสื้อหมายเลข9เป็นที่เรียบร้อย แสดงว่าการได้เสื้อหมายเลข9ของอีซักจะได้เป็นตัวจริงเลยใช่หรือไม่ครับ
125 ล้านเนี่ยซื้อมาสำรองไม่ได้ครับ
แต่เอกิติเก้ก็ไม่ได้ถูกๆนะครับ
ใช่แต่วิธีการคนที่จะซวยมันมีแล้วไง มันมีคนซวยแล้วมันเห็นอยู่
อืมอืม
ก็คือกักโป
เหรอ
<laughs> คือคนซวยมันมีแล้วครับตอนเนี้ยคือหลายคนมองว่าคู่นี้
อืม
อาจจะเล่นด้วยกันไม่ได้
หมายถึงเอกิติเก้กับอีซัก
ใช่แต่ก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลก็เคยที่จะซื้อมาแล้ว
อยากจะหนึ่งมา
ใช่ซึ่งมองว่าเอกิติเก้เองอ่ะ เป็นนักบอลที่เกิด มันมีอะไรอยู่แปลกๆสำหรับเอกิติเก้ก็คือเขาจะต้องถูกสลับตำแหน่งไปมาแล้วมองว่าศักยภาพของเอกิติเก้เนี่ย ไม่เพียงแต่กองหน้าตัวเป้าซึ่งเขาเล่นกับแฟรงก์เฟิร์ตครึ่งซีซั่น
อือหือ
แต่สามารถออกข้างได้
ครับ
เพราะนั้นการเล่นข้างแบบ invert
อืม
นี่แหละ คือจุดหนึ่งที่มันอาจจะเป็นข้างบนเนี่ยเป็น diamond 4ตัวเลยก็ได้
อ่า
ซึ่งลิเวอร์พูลเล่นอยู่แล้ว
ก็คือจะมีซาร่าเวียตเอกิติเก้และอีซัก
ใช่
ซึ่งมีความเป็นไปได้ก็คืออีซักก็ยืนหน้าคู่กับเอกิติเก้
ก็คือ
ในแผนการเล่นที่อาจจะโชว์ออกมาก่อนเป็นกราฟิก
อ่าฮะ
เป็นแบบนั้นได้ไหมแล้วก็เวียต
ใช่ ก็เป็นได้เวียดออกอาจจะเป็น
เป็นหน้าต่ำซ้าย
หน้าต่ำซ้ายหรือแล้วแต่
ซาร่าก็สามารถ invert ได้ออกข้างได้เอาฟริมปงถ้าเป็นแบ็กตัวจริงก็ขยับเข้ามาเพื่อเปิดทางให้ฟริมปงวิ่งก็ยังได้
ก็จะเหมือนกับการเล่นก็คือ มันก็คือจะย้อนสอนกันก็คือว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันก็คือเอกิติเก้เปิดทางให้เคอร์เกสวิ่ง แบบเดียวกันเลย
เพราะฉะนั้นนักเตะที่อยู่ในกรอบเขตโทษจะเพิ่มมากขึ้น
ใช่
อย่างน้อย 3ตัวแน่ๆ
นี่คืออีกวิธีการ1 2 3แล้วก็มีเวียสสกรีนอยู่ในแนวหัวกะโหลก นี่คือสูตรของลิเวอร์พูลซึ่งเปลี่ยนมากแล้วเปลี่ยนจนน่าตกใจด้วย
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าไม่เคยลงทุนขั้นนี้ แต่ว่าฟุตบอลสมัยนี้กับสมัยก่อนมันไม่เหมือนกันละสมัยนี้เนี่ยพิษสงสองคนมันถึงหน้าโกเลยนะ
อ่า
ลิเวอร์พูลถึงเสีย transition ฟุตบอลเสีย2ประตูไปแล้วในเกมเจอบอร์นมัธ
ครับ
เพราะฉะนั้น โดยตรงนี้แหละนะครับว่ามองว่าอาร์เน สล็อตเองก็มองว่าถ้าซื้อขนาดนี้แล้วลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่เข้าตลาดอีกนานเลย
หรอ คือยอมสร้างทีเดียวเพื่อมาปลุกปั้นให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วยาวๆเลยเหรอ
มั่นใจเลย ใช่ ยาวๆก็คือถ้าจะกลับเข้าไปอีกก็คือซื้อมาร์เกอีนี่แหละ
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโกนาเต้จะเป็นยังไง
อ่า